อกหักในนี้ เจ็บในใจ เหมือนจะตายนั่นคือว่าโดนทิ้ง คนที่หัวใจถูกทิ้ง ก็ต้องช้ำเป็นธรรมดา ฉันคนเก่าก็คือคนใหม่ให้เธอค้นหา เธอจึงหาเรื่องบอกลา บอกน้ำตาบอกแทนใจฉัน เหลือแค่เงา เป็นเพื่อนแก้เหงาเมื่อมีเธอ โลกนี้ทุกวันที่เจอ เหมือนไม่เคยมีดวงตะวัน แต่อย่าเลยเธอเจียดเวลามาเป็นห่วงฉัน คำที่อยากบอกเธอนั้น ถ้าเธอเป็นฉัน เธอคงเข้าใจร้องได้ไหมคะ อย่าโทรมาแค่ปลอบใจ เธอเป็นคนบอกเลิกกันยังจำได้ไหม อย่าโทรมาแค่ปลอบกัน หากความรักไม่เหลือในใจ คนที่เธอควรห่วงใยไม่ควรเป็นฉัน ของชีวิต แล้วก้าวเดินไปเพียงลำพัง จากนี้สิ่งที่ลวงตา คงมีแค่ความเดียวดาย อยากให้เวลา ช่วยเยียวยาแผลเจ็บในใจ สิ่งที่จะช่วยฉันได้ คือลืมฉันไป อย่าโทรหา กัน อย่าโทรมาแค่ปลอบใจ อย่าแกล้งทำเป็นสงสาร เธอเป็นคนบอกเลิกกันยังจำได้ไหม อย่าโทรมาแค่ปลอบกัน หากความรักไม่เหลือในใจ คนที่จะห่วงใยไม่ควรเป็นฉัน คนคนนี้ไม่เคยต้องการถ้อยคำปลอบใจ ถึงฉันแพ้ก็ไม่ต้องการถ้อยคำปลอบใจ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อย่าโทรมาแค่ปลอบใจนะคะ ก็ปลอบใจไปแล้วสำหรับคนที่กำลังอกหักนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตั๊กแตนก็เพิ่งกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นนี้ได้ไม่นานนี่เองแหมอยากจะโม้ให้ฟังเหลือเกินนะคะ เชื่อไหมคะประเทศญี่ปุ่นเป็นเมืองที่น่าอยู่มากๆสวยงามมากๆเลยนะคะ เชื่อไหมคะบ้านเมืองเขาเนี่ยไม่มีใครทิ้งขยะเลยนะแทบไม่มีเศษขยะเลยนะคะที่สำคัญสาวญี่ปุ่นก็น่ารักด้วยนะคะแต่ว่าเสียดายน่ารักสู้สาวปอกุ้งเผาปิ่นเกล้าไม่ได้ เป็นตาฮักกระดอกกระเดียนะ <laughs> นี่เห็นหน้าตาอย่างนี้นะถึงแม้ว่าไปญี่ปุ่นมาแค่7 วันก็จริงนะหน้าอย่างนี้แหละเชื่อไหมคะพูดภาษาญี่ปุ่นคล่องเลยนะ
จริงหรือเปล่า
อ้าวไม่เชื่อเหรอเนี่ยถ้างั้นเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง อายิโนโมโตะ
โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะเหมือนเลยนะ
เหมือนไหม เหมือนพูดได้จริงๆไม่ได้โม้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างฮะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนิดนึงนิดนึง
ทำไมคะ
พี่สงสารฝรั่งคนนั้นมากเลยอ่ะ
ทำไมคะไหนคะ
แฟนเขาหลอกหรือเปล่าว่าที่นี่อ่ะมีเลดี้กาก้าคืนนี้
อ๋อ
คุยกับเขานิดนึงไง ฮัลโหล
ฮัลโหล
Where you come from sir?
อเมริกา
อ๋อลำลูกกา
บอกแม่ใช่ ว่าตายแล้ว หูแม่
อ่ะช่างเขาเถอะ
ฮัลโหล ฮัลโหล Hi Hello you Hello I love you ฮะ I love you มีจะกี่สิบบ่
เฮ้ยเดี๋ยวฝรั่งอะฝรั่งประเทศไหนว่าฟัง I love you ไม่รู้
อ๋อเหรอ
ยังชะโงกไปถามแฟนเลยเมื่อกี้
ใช่ไหม
ใช่เปล่าอเมริกาจริงเปล่า
แสดงว่าสำเนียงเราเพี้ยน
Hello you very handsome you have money One.